สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ พามาดูเตาซุปเปอร์ซันนะครับ รุ่นที่พัฒนานะครับ ตัวนี้ จุดเด่นก็คือ สามารถที่จะเผาขยะได้นะครับ เผาขยะมีที่เติมขยะนะครับตัวนี้นะครับ มีที่เติมขยะนะครับ เราสามารถที่จะใส่ขยะ ในช่องนี้นะครับ ใส่ไปเรื่อยนะครับ ถ้าเรามีขยะเราเผาถ่านไปไปด้วย แล้วก็ใส่ขยะไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ พี่น้อง มีแพมเพิร์สหรือว่ากระป๋องนมที่เป็นขยะที่กำจัดได้ยากมากนะครับ ตัวนี้มีปัญหามากนะครับ ก็สามารถที่จะเผาในเตานี้ได้นะครับ เตาตัวนี้ก็คือเตาถ่านนะครับ เตาเผาถ่านนะครับซุปเปอร์ซันนะครับ รุ่นพัฒนานะครับ ผมทำขึ้นมา ตอบโจทย์พี่น้องนะครับ ตอนนี้คือลดมลพิษนะครับ เตาเป็นเตาไร้ควันนะครับ เตานี้สามารถที่จะเผาถ่านได้ในชุมชนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเผาขยะนะครับ ครบเซตนะครับ ตัวนี้นะครับมี ระบบกลั่นน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือมีวาล์วนะครับ เปิดนะครับ เวลาเราจะ กลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็เติมน้ำลงในกระบอกนี้นะครับ นี่นะครับ ควันก็จะหมุนเวียนในท่อนี้นะครับ แล้วก็มาเจอน้ำนะครับ แล้วก็เขาก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะครับ แล้วก็แขวนกระป๋องอะไรก็ได้ครับ ไว้ ดักน้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะหยดลงในในรูนี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือตัว จุดไฟครั้งแรกเราใช้ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ นี่นะครับ เราเติมน้ำมันเครื่องลงในถาดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีถ้ามีเศษผ้าอย่างนี้นะครับ ก็จุดเศษผ้าก่อนนะครับ แล้วก็วางบน น้ำมันนะครับ พอน้ำมันเดือดนะครับ น้ำมันก็จะติดไฟนะครับ ก็จะถูกดูดเข้าไปใน ในห้องนี้นะครับ ห้องสีเขียวนี้นะครับ จะเป็นชั้นสองตอนนะครับ เราสามารถที่จะใส่ขยะเข้าไปนะครับ ไฟเข้าไปเจอขยะนะครับ ก็จะ เผาไหม้ขยะนะครับ แล้วก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมจะหุ้มฉนวนนะครับ มีฉนวน กันความร้อนนะครับ ตัวนี้นะซับความร้อนนะครับ เพื่อให้เตาเรามีอุณหภูมิที่สูงนะครับ สามารถที่จะอบไม้ได้เร็วขึ้นนะครับ สามารถ เป็นถ่านนะครับ ไม้ก็จะกลายเป็นถ่านง่ายนะครับ พอไม้เป็นถ่านมันจะมีลูกไฟขึ้นตรงนี้นะครับ เตาซุปเปอร์ซันนะครับ ไฟขึ้นท่อตรงนี้นะครับ เห็นลูกไฟชัดเจนเลยนะครับ สังเกตง่ายนะครับ เตาเตารุ่นนี้จะมีควันเฉพาะตอนจุด จุดเตาครั้งแรกนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ